เวลาบ่ายสาม บ่ายสองกว่าแล้ว ด้านหน้าบ่ายสองถ้าอากาศดีก็ออก เรื่อย นะคะ ตามเก็บนะคะ บริเวณนี้ค่ะ นะคะ น่าจะ เก็บบริเวณนี้แหละ ดูแล้วเหมือนไม่มี เอ่อผลเลยนะคะเนี่ย คิดว่ามันต้องมีเยอะแน่ๆเลยเพราะว่าเพื่อนๆก็จะเข้าเก็บไป นะคะแถวนี้แหละ บลูเบอร์รี่ ค่ะ เดี๋ยวจะตั้งกล้องไว้อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ ให้เพื่อนๆฟังเสียงนกเสียง ไม้เสียงธรรมชาตินะคะ ที่จะเกิดตรงนี้เนาะ คงไม่เป็นไรหรอก เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่ง ที่อยากให้เพื่อนๆได้ฟัง สงบจิตสงบใจ มีความสุขปะ ดูสิคะเนี่ย เขาเรียกว่าคนเก็บโลบาไม่เป็น หกหมดเลย ทั้งที่ได้เยอะ